คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆควรไปเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในช่วง Roblox กับน้องๆนะตอนนี้เราก็อยู่กันในแบบ Shark Bite ครับผมแขกรับเชิญของเราก็เหมือนเดิมฮะเราต้องรีบเปิดคลิปเนื่องจากว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วครับผมโอเค
รักไปอีกแล้ว ไม่รู้นะ
ไปขับรับไปรับไอ้ไบร์ทเดี๋ยวฉันขับไปรับไอ้ไบร์ท
เอ้าจริง
เตรียมปืน
นึก เต็มปืนแล้ว
ฉันจะเล่นแบบซูมนะ
เฮ้ยเรือไททานิกทุกคน
อ้าวปลาฉลาม
โอ้ปลาฉลามฉันอยากได้ตัวนี้มาก
นะไหนไททานิก
ตกกระจายดูว่าปลาฉลามออก
อิง ไททานิกไอ้อิง
ไหนวะ จริงดิ ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย ใครวะ โคตรรวยเลย
ไททานิกไททานิก
ไททานิกล่มแล้ว
ยิงยิงยิง โห อะไรวะล่มง่ายจัง
โห
ทำไมจะตายยัง
ไบแกอยู่หลังไหน
ใบเรือใบแตกแล้วเอ้า
อ้าวอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันวะ
ตายแล้ว
พุ่งกันเลยอ่ะปุ้ง
ฉัน ยังไม่ตาย จมมาแบบลึกมากเลย ฉลามตัวนี้มันก็เก่งเนาะ โอ้ยฉันตายแล้ว
ฉันเป็นอันนี้อีกแล้วอ่ะ
นี่ฉันอยู่ตรงนี้โอ้ยใครจะไปนั่งข้างบนบ้างไปนั่งเลย
เดี๋ยวจะไปนักบอลจะไปนักบอล อ้าวทำไมฉันอยู่ในใต้ท้องเรือ
ใบมันบัก
บายบายเก็บไว้ออกมา
ใบมันอยู่ในเรือโว้ย แบบในจริงๆอะ
นั่นไงออกมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อุ้ยฉันกลับก่อน
ไปกิน
ไม่ไง
โอ้
ใบออกมา อ้าว ทำไมใบอยู่นี่วะ ไหนวะ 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 ไหนวะ
ไปได้เข้าไปข้างในจะถอยไปข้างหน้าเว้ย
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
กำลังมา
มันอยู่ไหน
ได้เร็วเข้าไป
มันอยู่ไหนอะ
นั่นไง
ฉันอยากล่าปลาฉลามแล้ว
ฉันจะเลย
ทุกคนหายไปไหนหมดวะ ปลาฉลามมันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้น
ไหนวะ
แต่ไม่รู้ว่าฉันจะขึ้นยังไง
เฮ้ย อะไรเนี่
ไปใกล้ๆ
ขึ้นไม่ได
ย
้
ปลาฉลามอ่ะ
ทุกคนหายไปไหนกันหมดวะ
มีฉันมาแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่
ว้าว
ใครตายแล้วเป็นปลาฉลาม
จริงเหรอ ฉันไม่อยากเป็น โอ้ my god ไม่ ไม่ มันมา เฮ้ย มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ โอ้โห มีหลายตัวว่ะ
โอ้ย โอ้ยกระเด็น
เฮ้ย ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว เฮ้ย มันมีหลายตัวมากเลยอ่ะ ตัวนี้อย่างกับจิ้งจก
โอ้ย
ไม่
อ้าวฉันเป็นเลย
ฉันไม่อยากเป็นปลาฉลามอ่ะบินไปหาหัว
ไปเร็วไปเร็ว
มาขอขับ
เออไปขับไป
อีเบล
เอมีนาย
เฮ้ยลิงยัง
ขับเลย
เกือบ
ว้า
ว้าวว้าว
ว
โอ้ยไอ้จริงมันขับอะไรของมันเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะโอ้ยฉันตกแล้ว
แล้วก็ตก
จะไม่ขึ้นไปแล้วฉันจะไปล่าปลาฉลาม
ฉันจะละ ตาย ตื่น
อ้าว
อ้าว
อะไร วะ
What the
ไอเป็นฉลามออกเป็นฉลามบ้า
ไอ้จริงไปนั่งดิ
ว้ายฉันมาอยู่ตรงนี้นี่มีห่วงยางให้ด้วย
ฉันนั่งเอง
โอ้ยจะ
ฉันเอง
ไปเลยจ้าแม่จ๋าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
นั่งอ่ะ
เอ้
เนี่ยโอ๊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 ย
ย ใครทำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ฉันเป็นเจ้าของเรือทำไมฉันถึงมาอยู่ข้างตรงนี้ ไปเลยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เออพอห่วงยางเพราะว่าเอาห่วงยางลงไปดิ
ไม่เอา
ห่วงยางลงไป เฮ้ยอะไรวะ ขับไม่เป็นเหรอ งั้นออกไป
โอ๊ย
ออกไปจะขับ เร็ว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 
ฉันไม่นะ
นะอีเรือหน้าไหนมันชนเรา
25
ไปเลย ฉันไม่ได้กดเดินู
ต ม
ไปเล
เฮ้ยมันจะมาชนเรา มันจะมาชนเรา
ยเอ้ยอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เต็มหน้าฉันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยไม่โดน ไว้อะไรวะ
ตาย
อ้าว
เบ็ด
เป็ดปลาเป็ด
ทุกอย่างก็คือเบ็ด
ปลาเป็ด
ไอ้จริงแกจะเอาห่วง
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะอ้าว
ฉันว่ามันที่ห่วงยาง คืออะไรหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ
เปล่าฉันนึกว่าปลาฉลามมันออก ล่าปลาฉลามดีกว่า
บ๊ายบายเลย
ฉลามกี่ตัววะสองตัวเหรอ
ตัวเดียว
ทำไมเมื่อกี้ฉันเห็นมันมีสองตัวปลาฉลาม
ปลาฉลามมันมีสองมันมีสองมันอยู่อันนี้กับฉันตัวหนึ่ง
โอ้ ฉันตายเลย ฉันตาย
ฉันไม่รู้ฉันหรอกว่าฉัน
ยังฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตาย
อย่ารอฉันด้วย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันจะอยู่เรือธรรมชาติ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
บายบายเจ้าปลาฉลามแก่
เฮ้ยมันอยู่เลย
ทำไมฉัน
ตูม
แกอยู่รถเป็ดเหรอ
ใช่
ตูม
อะไรปลาฉลามเอ้ยมันอยู่นี่
มันไปไหน
ไหนอะ
มันมีเลย
เห็นวงกลมอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
นั่นไงจะได้มันแล้วตูม
ไปหามันดี
ตู
ไปสิมันอยู่ไหนวะ
ม ตุ้ม เฮ้ยมันอยู่น้ำอยู่ไม่แกจะเด่นนั่นไง
จริงฉันอยากฆ่าตัวตายอ่ะเนี่ย
ว้ายไม่ไหวแล้วเว้
น้อยแน่
ย
นี่แน่น้อยแน่
ฉันจะเอานี้ออกฉันเถอะไปกด
ฉันไม่รู้นะไม่เป็น
น้อยแน่
ว้ามันมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้
ดี ตู
ยมันมาแล้ว
ตู
มันจะตายแล้วมา
อ้าว
ตายแล้ว
ย
ตายกันหมดเลยเหรอ ตายกันหมดเลย
เนี่ยจริง
ยัง เหลือฉันอยู่คนนึง ฉันชนะแล้ว
ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะห้องนี้อ่ะ
ๆตัวนี้เลย
แซลมอนเอาไหมมันนี้ไม่ตักข้าวเอาไหม
ต้องมีปลาแซลมอนอยู่
<laughs>
เสียมาก
อ่ะใคร
ที่
งั้นแกมาฆ่าฉัน
ฉันต้องเป็นขาแกมาฆ่าฉันจริงๆฉันจะได้เอาขาเป็ดออก
โอ้ยอะไรเนี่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 ย
เนี่ยฉันจะโดน
เฮ้ยจริงจะตายแล้ว เฮ้ยจริงอยู่ไหนจริงอยู่ไหน
ไอ้จริง
ฉันนายขับเรือดีขับยากอ่ะ
ยิงมัน
นายอะไรเนี่ย <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
โอ้ยตายตาย
พอเถอะพอเถอะพอเถอะพอ
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันอีกแล้วอ่ะ เกลมันอยู่
อ้าว
ฉันนอนเล่นอย่างนี้ดีกว่าปวดหลัง
แกก็ต้อง ฉันไม่อยากเป็น
อ้าว
ไว้
แล้วก็ต้องเป็นแก๊งขา
มาแล้ว
ไปเป็นอ่ะ
เป็ด
ปลาฉลามหน้าบานมาแล้ว
ดีใจดีใจ
มาเลยมาเลย
เปอร์ ตัวเหมือนเกมเลย
หน้าบานมากที่สุดในโลก
คุณ เราขึ้น
มาเลย ว้าว
ไอ้ยิงแกคือลำไหนวะ
ตัวข้ามัน
อันนั้นมันคืออะไร เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
อย่าหย่อย
อ้าวทำไมฉันดำน้ำแล้วมันไม่มีฟองขึ้นนะ
เรือพัง
เจ้านาย ฉันเป็นอมตะ เจ้านายแกพังเรือฉันเหรอ
เรือ
อยู่ไหนกันวะมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอุ้ยน่ากลัวว่ะ มันคืออะไรวะ
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้
อะไรอ่ะฉันเจอหีบสมบ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ัติเฮ้ยทำไมฉันดำน้ำมานานฉันยังไม่ตายเลย
อย่ามายุ่งกับฉัน
เจ้านาย ฉันไม่มีขาสองข้าง ฉันไม่มีผม ฉันเป็นอมตะ
อย่าฆ่าฉันนะฉันกลัวแล้วฉันกลัว
เดินหนีไปไหน
เย้
ไม่นะฉันหาสมบัติไม่เจอ
แย่ตาย
เมื่อกี้ไม่ได้แยกเหรอวะ
กลัวนะ แต่ลุงขอให้
ช่วยฉันหน่อย
ตัว
โอ๊ยไม่อยากเป็นนะ พวกแกอยากตายกันไหมเดี๋ยวฉันจะไปกินเอง
ไม่อยากตาย เก็บตายฉันเถอะ ฉันขอที่ไม่ใช่ไม่อยากตาย
ฉันมาแล้ว
จะหนอง
ฉันจะตายเร็วไม่ได้ ฉัน
นี่คือเจ็บปืนเลยจ้ะว้าย
โดนไปแล้วหนึ่งศพ
อะไรเนี่ยจะจริง
มีคนยิงฉันน่ะไหนวะไหนวะไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยฉันโดนยิงฉันโดนยิง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ใครมันยิงวะ
โอ้ ย
ยิงวะ เฮ
ฉัน
้ เนี่ย
ไม่ตายฉันจะไม่ตาย
เน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ี่ย
ไหม
อ้าวนี่แกกันเหรอ
เฮ้ย
โดนไป2 ศพ
ตาย สาม
อ้าว3เหรอ
จะตายจะตาย
เฮ้ย
เหลือเก้าคนเดียวอ่ะ
อย่าเพิ่งดีขอข้าวหนึ่งก่อนสวัสดี สวัสดี สวัสดี3 จบเลย เฮ้ยใครวะโอ้โห อย่างรัว เหลือตัวอะไรเหลืออะไรนี่
เหลือสองคน
ฉันเจอแล้วแล้วเขาก็หายไปแล้ว ลา ย่าย่า อีกคนเดียวเท่านั้นอีกคนเดียวเท่านั้นแล้วเขาอยู่ไหนอะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย
อะไร
แดงแดงแดงโอ้ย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 เย้
เฮ้ยไททานิก
เย้ ใครจะเป็นก็ได้แต่ต้องไม่ใช่พวกเรา
เออต้องไม่ใช่ของเรา
ต้องไม่ใช่พวกเราต้อง
เย้
เฮ้ยมีสองตัว
อ้าว
What? What?
เย้
ไอ้นี่ว่า
ชื่อตัวเองยังไม่รู้เลย เจ้านาย
ฉันขอไป
เจ้านาย
อะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันอยู่ใต้
ไอ้
ฉันอยู่ในเรือ
ไอ้ดีมเดี๋ยวฉันขับเรือให้เดี๋ยวแกจะได้ออกมา
Everything now my God.
เฮ้ยทำไมแกเป็นปลาตัวนี้อ่ะอ้าวไม่ใช่ชีต้านี่หว่าใครก็ไม่รู้ช่วยฉันด้วย
ไอ้เนม
ฉันไม่ต้องการอยู่ในนี้ เอวีไน my dream
โอ้อะไรวะ ไอ้จริงแกจะลงไปทำไม
no ฉันควรทำไงวะ
ฉันขับเรือให้
I want my dream I see you
เสร็จแกเลย
I feel เจ้านายฉันออกมาแล้วเจ้านายฉลามไม่
ชีต้าทำได้
ฉลามไม่ฉันยังไม่ได้อยู่บนเรือเล
แกตายแล้วเหรอ
ย ยังแต่เรือมันล่มแล้ว
เรือล่มแล้วอ่ะไอ้แกมาช่วยฉันหน่อย
ใครวะ
นี่แกอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยฉันจะโดนมันฆ่าแล้วฉันจะโดนมันฆ่าแล้ว
จริงแกมาช่วยฉันหน่อย
บายบายนะ
นีมแกมาตรงซากเรือ
เฮ้ยชีต้ามันจะฆ่าฉันฉันจะอยู่บนซาก โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้ว
ไอ้จี ไอ้จริง
นี่ฉันยิงอยู่ใช่ไหมวะเนี่ย
ไอ้จริง
ไอ้จริงตายเหรอ
ไอ้จริงตายแล้วมันจะมาช่วยเราอ่ะ
ฉันจะให้แกตายให้ได้ชีตาถึงฉันจะไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนก็เถอะ อ้าตายแล้ว สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอพอกันแค่นี้แล้วนะครับผมข้อคิดสำหรับนี้ก็คือ เวลาอยู่บนเรือเนี่ยคนเราควรจะนั่งอยู่กับที่นะควรนั่งให้เป็นที่นะควรนั่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนคนขับนะฮะก็ต้องควรขับให้ดีๆอย่าเหม่อลอยนะครับส่วน เวลาจะไปล่าฉลามเนี่ยเราไม่ควรจะไปล่าคนเดียวนะครับผมเลยนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวก่อนตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม